สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสุภูสุคนนะครับ นี่พวกกับเบากองนะครับกับช่องก้องกาฬสินธุ์นะครับ ผมกับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ หลังจากออกพรรษามานะครับ เบากองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เขามันออก มันม่านแล้วบ่นะครับ อันนี้เป็นนาเบากองนะครับ เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยนี่นะครับ กับบ่เตี้ยได้อพี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นนาเบากองนะครับนี่นะครับ พาพี่น้องแฟนคลับมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะ มาฮอดหน้าฝนปะตกบัดนี้ นะครับ เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ แต่ว่าบ่เตี้ย พาแฟนคลับมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ อันนี้ก็จะมีปลาซิว ครับ อันนี้ก็เป็นหนองสระนะครับ มาหาอยู่หากินเนาะ นี่ก็เป็นหมากฟักนะครับ เกิดเอง นะครับ อยู่นานะครับ มีอยู่สามหน่วย บุญนะครับ หน่วยหนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งอยู่พุ่นนะครับเนาะ นะครับ หมากฟักนะครับ นี่เป็นหนองน้ำนะครับ อันกับเป็นปลาซิว ปลาลูกคอก บรรยากาศบ้านๆ ท่งไฮ่ท่งนา ครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้กิมซุงนะครับ กำลังออกหน่ออีกนะครับ นี่นะครับ ตอนเอามาปลูกต้นแรกก็มีจะเป็นต้นนี้นะครับ เอามาต้นเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ออกไปหลายต้นแล้วนะครับ เป็นกอไผ่กิมซุงนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นหนองสานะครับ น้ำขึ้นหลาย ปกติยาม เดือน 4 เดือน 5 มาก็แห้งนะครับ นี่ก็เป็นกอไผ่นะครับ น้ำขึ้นมาสูงนะครับ หนองสา อันนี้ต้นบักเหมานะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นสานะครับ เป็นสา เป็นต้นกล้วยปลูกไว้พอได้อยู่ได้กิน นี่ก็เป็นข้าวนะครับเนาะ ครับ กล้วย มันแล้งพี่น้องก็เลยเป็นส่ำนี้เนาะนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องปีนี้นะครับ เป็นต้นข่า ก็เอาไปอยู่ไว้ไปกินพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้หายากนะครับเนาะ หิวก็อยากกินก็อยากใส่หยังก็ออกมาท่งนะครับ นี่ก็กล้วยเนาะ ยังน้อยอยู่ ให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ ลงไปในน้ำก็จะเป็นปลาซิวเนาะ แตกเทื่อๆ อยู่ ปลาลูกคอก นี่เป็นต้นข่า อันนี้ก็เป็นที่ระบายน้ำนะครับเนาะ เฮ็ดไว้ เวลาฝนตกมาแฮงๆ นะครับเนาะ เราก็เฮ็ดเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีปูนานะครับผม พี่น้องเห็นบ่เนาะ ปูนาเนี่ยเนาะ นี่นะครับ ปูนาตัวหนึ่งนะครับเนาะ หายากคู่มื้อนะครับ เพราะว่าเขาใส่สารเคมีหลายนะครับเนาะ นะครับ ปูนาตัวใหญ่ๆ นะครับ ครับ มีหลายคนนะครับ แฟนคลับถามว่าเป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ ฝากถามมันบ่าวก้องมาเนาะ ก็เลยมีคำตอบให้นะครับ นะครับ นาบ่าวก้องจะเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยหมดเลยนะครับเนาะ นะครับ ไฮ่นี่นะครับ ไฮ่นี่เนาะ ไฮ่ใหญ่กว่าหมู่นะครับ แล้วก็ทางพุ้นนะครับเนาะ หนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยนี่ก้อนหนึ่งจะได้ประมาณ 10 กว่ารวง คือว่า 10 ฮวงขึ้นนะครับเนาะ ซึ่งข้าวใหญ่จะอยู่ประมาณ 6-7 ฮวง อย่าเป็นอย่างหมานนะครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยจะได้ประมาณ 10 ฮวงขึ้น มันจะได้หลายกว่ากันนะครับ ข้าวบ่าวก้องปีก่อนก็ได้ประมาณ 50-60 กระสอบ ปีที่แล้วได้ 90 กระสอบ ใส่ข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ ปีนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ เพราะว่างามกว่าปีกายนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยมันบ่ล้มนะครับ เฮ็ดใดก็บ่ล้มนะครับ แต่ก็มันก็บ่ได้แข็งคือหลายคนว่านะครับ กินฮอดคุมื้อยังอ่อนคือเก่าอยู่นะครับ บ่ได้แข็งนะครับ ขอแต่ว่าเฮาเบิ่งหญ้าเบิ่งหยังให้มันได้นะครับเนาะ ก็ฝากแฟนคลับนะครับเนาะ บ่ต้องว่าโน่นนี่นั่นจั่งใดนะครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยมันบ่ล้มกับข้าวสูงข้าวใหญ่มันล้ม พันธุ์เตี้ยก็อ่อนคือกันนะครับเนาะ ฝากเป็นแง่คิดไว้นะครับเนาะ ว่าเฮ็ดข้าวพันธุ์เตี้ยกับข้าวใหญ่อันใดดี อันใดอ่อน อันใดแข็งนะครับเนาะ นะครับ อยู่กับคนเฮ็ดครับผม ก็ฝากแฟนคลับไว้นะครับเนาะ นะครับ ผมกะมาจะกลับแล้วครับ กะมานาก็ได้กล้วยเครือหนึ่ง หมากฟักหน่วยหนึ่ง เหลือไว้สองหน่วย เอาไว้กินมื้อหน้า อันใดบ่เป็นตาซื้อก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง แฟนคลับก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ บ่ได้เสียหาย นี่ครับ ข้าวไฮ่นี่ปีนี้งามคักนะครับ เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยยืนยันนะครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ งามปีนี้ ก็ฝากนะครับ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก พาพี่น้องแฟนคลับมาเบิ่งข้าวตั้งท้องเขาเอิ้นเนาะ หลังออกพรรษานะครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆ เฮา ท้องไฮ่ท้องนายามมื้อเช้า พาแฟนคลับมาเบิ่งนะครับ ได้กล้วยเครือหนึ่งกับหมากฟักหน่วยหนึ่ง เอาเมือเทื่อละหลายบ่ได้นะครับ พาแฟนคลับมาเบิ่ง มาเล่นท่งเล่นท่า มาเบิ่งนาบ่าวก้องมีได้น้อ พอได้กินเป็นข้าวเป็นตาได้กินบ่น้อ ก็เลยพาพี่น้องแฟนคลับมาเบิ่งนะครับ ก็คือสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกปีนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องแฟนคลับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องก้อง กาฬสินธุ์กับบ่าวก้องเด้อครับผม กดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่นะครับเนาะ ครับผม ให้ยอดไลค์ยอดวิวนะครับ หลายๆ นะครับเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม